ลัคนาราศีกันย์ครับ พยากรณ์มกราคม 2567 นะครับมีเรื่องดีๆ แล้วก็เรื่องที่ต้องย้ำเตือนกันอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกันย์ครับพิมพ์คอมเมนต์นะครับเป็นดาวประจำตัวหรือว่าดาววาสนาของท่านเองเนี่ยดาวพระพุธนะครับตัวแทนคือเลข4นะพิมพ์เลข4รัวๆ9ตัวนะครับ ส่งเสริมวาสนาของท่านเองนะครับต้องการสิ่งใด หวังสิ่งใดพิมพ์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ ดูที่ ภาพรวมนะครับเรื่องใหญ่ๆเรื่องดีๆก็มีนะครับเรื่องของวาสนาก็กลับมาดีกลับมาฟื้นแล้วนะครับครึ่งเดือนแรกมีเรื่องของเจรจาค้าคล่องนะครับถือว่า งานมักได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือไปอย่างดีนะครับจากคนในที่ทำงานนะครับแล้วการสังคมเพื่อนร่วมงานเนี่ยช่วยเหลือคุณดีอยู่แล้วนะครับทั้งเดือนครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังสนับสนุนกันดีช่วยเหลือคุณดีโดยเฉพาะ งานทำมาค้าขายก็หมายถึงลูกค้านะลูกค้า รายใหญ่ลูกค้าประจำซื้อของคุณมากขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มรับส่งสินค้านะครับขายของออนไลน์นะครับหรือว่ากลุ่มโซเชียลมีเดียช่วงนี้ทำเงินได้ดีนะครับ แล้วก็การงานช่วงกลางเดือนก็ดีนะมัก อาจจะได้รับงานใหญ่ๆหรือว่างาน ยากๆเข้ามาพิสูจน์ให้กับคุณนะครับถ้าใดทำงานประจำงานบริษัทช่วงนี้มีเรื่องดีๆอยู่นะครับ งานโปรเจกต์ใหม่ๆ หยิบจับทำอะไรช่วงนี้คุณมักจะทำได้ดีแล้วก็ผ่านโดยง่ายนะครับ การเงินนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกการเงินยังคล่องตัวดีอยู่นะเพียงแต่ระมัดระวังรายจ่าย การเดินทางมากขึ้นหรือว่าภาษีสังคมที่มากขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็การเงินช่วงครึ่งเดือนหลังถือว่ากลับมาดีฟื้นเต็มที่นะครับรายได้พิเศษเข้ามาช่วงนี้รวมทั้งเรียกว่ามีโชคมีลาภการเงินด้วยมักมาจาก บ้านทะเบียนบ้านทะเบียนรถของคุณนะครับ แล้วก็ความรักนะครับความรักก็กลับมาฟื้นแล้วนะครับนับจากวันที่ 9 มกราคม ใครที่มีครอบครัวคนรักอยู่แล้วกลับมาดีขึ้นแล้วก็ฟื้นขึ้นนะครับดูแลใส่ใจกันดีนะครับเป็นความรักที่อบอุ่นส่วนผู้ที่ยังโสดนะครับมีเสน่ห์นะครับช่วงนี้ทั้งเดือนเลยนะครับมีโอกาสแล้วลองเปิดใจคุยกันได้ครับมีคนเข้ามาครับ แล้วก็ช่วงที่ย้ำเตือนนิดนึงครับในช่วง ครึ่งเดือนแรกครับดาวพระอาทิตย์อ่อนกำลังครับดู ทางบ้านให้ดีครับบางท่านมี ระมัดระวังของหายในบ้านนะครับดูแลความปลอดภัยความมิดชิดในบ้านแล้วก็ถ้าเป็นการเดินทางไกลก็ต้องดูแลตัวตายานพาหนะรถยนต์หรือว่าจักรยานยนต์ให้ดีเท่านั้นแหละครับมีอะไรจะได้รีบซ่อมแซมเปลี่ยนอะไรถ้าจะเดินทางปลอดภัยครับที่เหลือวาสนาโดยรวมก็ถือว่ากลับมาดีขึ้นแล้วก็ฟื้นขึ้น ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับเรื่องอะไรก็แล้วแต่เข้ามาแล้วคุณผ่านไปได้สำเร็จหมดนะครับ ทางช่องของเราก็ได้ทำคลิปพยากรณ์ดวงรายปีให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านแล้วนะครับทั้ง 12 ลัคนาราศี เพื่อท่านจะได้ดูภาพดวงกว้างๆตลอดทั้งปีในการวางแผนการใช้ชีวิตนะครับทั้งแผนการงานการเงินนะครับแล้วก็แผนสุขภาพของท่านและก็คนที่ท่านรักให้แล้วนะครับซึ่งผม ได้ขึ้นลิงก์ที่หน้าจอนี้ให้แล้วนะครับ ท้ายนี้ครับกระผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกันย์ครับ พิมพ์คอมเมนต์นะครับเป็นดาววาสนาท่านเองนะครับดาว พระพุธนะเลข4ครับพิมพ์เลข4รัวๆ9ตัวครับ คิดหวังสิ่งใดก็พิมพ์เพิ่มเติมเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการนะครับและกระผมก็ขออำนวยโดยพรให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะครับ พบเจอแต่คนดี พบเจอแต่ความดีไม่มีความทุกข์สมบูรณ์สุขด้วยอริยทรัพย์โภคทรัพย์นับแต่นี้ด้วยเถอะครับขอบคุณและสวัสดีครับ